เบียร์จะพาทุกคนไปเรียนด้วยกันหนึ่งวันนะคะ แต่ที่พิเศษกว่านั้นนะคะ คือวันนี้เบียร์จะใส่ชุดนักศึกษาไทยไปเรียนครั้งแรกจ้า ไม่เคยใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนเลยนะคะ ตั้งแต่ปีหนึ่งจนตอนนี้อยู่ปีสามแล้วนะคะ ก็ยังไม่เคยใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนเลย เพราะว่ามหาลัยที่ไต้หวันเนี่ยเขาไม่มีชุดยูนิฟอร์มเหมือนที่เมืองไทยนะคะทุกคน เบียร์ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนเลยสักทีนะคะ ใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนหนึ่งวันดูปฏิกิริยาของเพื่อนๆนะคะ ครูบาอาจารย์เพื่อนคนไต้หวันเนี่ยเขาจะคิดยังไงรู้สึกยังไงที่เห็นเราใส่ชุดแบบนี้ไปเรียนนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือแฟนของเบียร์นะคะ ยังไม่ตื่นค่ะ นางยังไม่รู้นะคะ ว่าเบียร์ใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนนะคะ เดี๋ยวรอให้นางตื่นนะคะ ปฏิกิริยาของนางจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะไปมหาลัยไปเรียนกับเบียร์นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวไปโรงเรียนด้วยกันจ้า เดี๋ยวไปดูปฏิกิริยากันนะคะ แวบแรกที่พี่เฉียนเห็นเราใส่ชุดนี้ พี่เฉียนจะรู้สึกยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันนะจ๊ะ
去工作啊？
不是，我今天要去学校。
你不是还还在上学吗？怎么穿这样？
对，这个就是泰国大学生的制服，
像去上班呢，很像
看见吗？
O L
对
Office Lady 呢。
，Office Lady 吗？
对啊，
哪一个公司？
很像空姐啊，
哪一个？
华航吧，华航的空姐。
华航，他们穿这样吗？
对啊，
โอเค，拜拜。
拜拜。
晚上见。
反正
ตอนเย็นเดี๋ยวให้พี่เฉียนไปรับที่มหาลัยนะคะ บ๊ายบาย ไปเรียนแล้วนะคะ
我告小心。
ไปเรียน ตอนเย็นไปรับด้วยนะ บ๊ายบาย
拜拜。
เดี๋ยววันนี้เบียร์จะใช้ยูไบค์นะคะ ก็คือจักรยานคันสีเหลืองๆคันนี้นะคะ ขี่ไปโรงเรียนแต่ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะคะ
ได้หรือเปล่านะครับ
เพราะว่าใส่กระโปรงอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองดู โอเคได้แล้ว ไปลองใส่ดู แต่ว่ามันใส่กระโปรงอ่ะ ก็จะไม่ค่อยถนัดเนาะ ก็จะเห็นพี่ปิ๊กเขาก็จะเห็นจิมมี่ของเรา ไม่เอาดีกว่า ไม่ใส่ ไม่ต้อง ไม่ถนัด ไม่ได้ เพราะว่าใส่กระโปรงแล้วมันถีบไม่ค่อยถนัด โอเค เดี๋ยวเราจอดรถดีกว่าเนาะ นั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปดีกว่านะจ๊ะ คือทุกคนมองฉันเป็นตาเดียวหมดเลยจ้า เพราะว่าที่ไต้หวันอ่ะเขาไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้ไปเรียนกันไต้หวันเขาก็ไม่ใช่จะรู้นะจ๊ะ น่ารัก เดี๋ยวไปนั่งรถไฟฟ้าไปโรงเรียนกันจ้ะ เพราะเมื่อกี้เราขับจักรยานนะมันปั่นไม่ได้เพราะเธอกระโปรงมันแคบเดี๋ยวเขาเห็นจิมิเรานะ เมื่อกี้พี่ที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ ที่แบบรู้จักกันเนาะเขาชมว่าอุ๊ยสวยจังเลยทำชุดอะไรฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นอะไรที่แปลกใหม่วันนี้อากาศไทเปร้อนมากฉันเหงื่อแตกไปหมดเลยระหว่างทางที่ฉันเดินมา จะบอกว่าวันนี้แดดแรงมากพวกเธอ ตายฉันนึกว่าอยู่เมืองไทย ผู้ชายที่สนามบาสมองฉันด้วยเมื่อกี้แต่ฉันไม่กล้าถ่ายฉันอาย นี่ก็คือสระว่ายน้ำนะคะ นี่ก็ในโรงเรียนนะจ๊ะ โรงเรียนจะมีสองฝั่ง มีฝั่งศูนย์ภาษาที่มีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งของเด็กมหาลัยนะจ๊ะ เบียร์ก็เรียนฝั่งนี้นะ วันนี้เบียร์มีเรียนสามวิชาด้วยกันนะวิชาแรกก็คือจงหัวเหวินฮวาเจียวเหลียวนะคะ วิชาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการค้าขายนะคะ แล้วก็วิชาที่สองก็คือตูเชียนะคะ ก็คือเป็นวิชาที่เรียนการฝึกเขียนภาษาจีนนะคะ แล้วก็วิชาที่สามก็คือเป็นเคอจี้หวาอยู่นะคะ วันนี้เราจะเรียนทั้งหมดสามวิชานะคะ เดี๋ยวไปเรียนด้วยกันนะจ๊ะ ตอนนี้คือสายสายสายละไม่ทันแล้วพวกเธอ นี่จ้าเราเรียนห้องนี้กัน
今天
泰国的
哦，
大学生的制服。
对对对对对，好看好看，不错，有性性感。
啊，性感。我漂亮吗？
漂亮，
漂亮。
漂亮。哎，现在
对，现在已经录影了。有考试，有考试，老师好。กับข้าวในโรงเรียนนะคะ
啊，
เพื่อนเลี้ยงน้ำค่ะ谢谢佳慧我的好我的好朋友请我喝茶谢谢ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
可爱
很正式又好看，ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
哎，男生要说。
ขอบคุณครับด้วย你说的很标准。
พักเบรกแล้วจ้า ตอนนี้พักเบรกแล้วนะคะ เขาลงไปซื้อข้าวกันหมด แต่เมื่อกี้ เบียร์กับเจียฮูที่เมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ แอบไปซื้อกับข้าวมาแล้วจ้า ไปช่วงพักเบรกนะ เพราะว่าถ้าไปตอนเที่ยงนี่คือคนจะเยอะมากนะคะ น่าจะแบบต้องต่อคิวนาน วันนี้นะคะ วิชาต่อไปเบียร์มีสอบนะคะทุกคน นี่ค่ะ รีบกินรีบอ่านหนังสือสอบดีกว่านะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวไปสอบไม่ทันวิชาต่อไป คนอื่นเขาลงไปซื้อข้าวกันนะคะ แต่เบียร์ก็คือต้องรีบกินรีบไปอ่านหนังสือทบทวนทบทวนวิชานะ เพราะว่าวิชาต่อไปที่ต้องเรียนเนี่ย คือเป็นวิชาหลักของคณะนะคะ จบบ่ได้ น่ากินมากทุกคน แปดสิบบาทถือว่าถูกนะ ถ้าเป็นข้างนอกที่ไม่ใช่ในมหาลัยอ่ะ กล่องนี้น่าจะสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีเนื้อสองชิ้น เต้าหู้หนึ่งชิ้น แล้วก็ มีผัก สามอย่าง ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องเรียนวิชาต่อไปจ้ะ ยังไง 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 ให้รับบทนักศึกษา มารักพ่อ
ไว้ พี ที บี เอ นะคะคุณแม่ สวยแบบนึกว่าปีหนึ่ง 中哪里来的？
打过了。
然后很喜欢的，我我很喜欢的颜色是那个青色，
这个吗？
对，那个花红，所以
我最爱的朋友，泰国大学生的制服。
比较辣，比较涩涩的。比较性感，这很漂亮。
เพื่อนบอกว่าทำไมชุดถึงได้เซ็กซี่ขนาดนี้ ในสายตาคนต่างชาติอะชุดนักศึกษาไทยอะมันดูเซ็กซี่หรอพวกเธอไหนคอมเมนต์มาบอกกันซิมันดูเซ็กซี่ตรงไหน 大学的制服。
漂亮。
สวัสดีค่ะ แซ่บมาก คนไทยคนแรกทำถึงเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่มาก
สวยมากเลยค่ะ
ทำไมพูด
เซ็กซี่นะคะ
ทำไมพูดภาษาไทยได้คะ
นิดหน่อยค่ะ非常非常漂亮จังเลยสวยจังเลย
ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสามเบียร์ไม่เคยใส่ชุดนักศึกษาเลย จนตอนเนี้ยอยู่ปีสามได้ลองใส่ชุดนักศึกษาไทยไปเรียนนะ เป็นอะไรที่แบบ happy มากๆเลยนะ รู้สึกมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเลยทุกคน อย่างที่ไต้หวันเขาไม่ได้มีชุดนักศึกษาใช่ไหม เวลาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับว่า feel ยังไม่เต็มอ่ะ แต่พอเราใส่ชุดนักศึกษาปุ๊บ feel มาจ้าองค์แม่ลงนี้เลิกเรียนแล้วนะคะ พี่เฉียนมารับมากินข้าวนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะสักประมาณห้าหกโมงเย็นประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านดังของไทเปนะจ๊ะ พี่จิ๊บพี่จิ๊บดูนี่วันนี้เต็มยศชุดนักเรียนไง
อ๋อ โอ้ยใส่ชุดนักเรียนนี้เลยเหรอ
เบียร์ก็ใส่ไปเรียน เรามาเรียนอยู่ต่างประเทศใช่ไหม เราก็เลยอยากจะมี feel แบบว่าใส่ชุดนักศึกษาไทยไปเรียน
เออสวยดีแปลกเลยเออเหมาะ
เพราะว่าเพราะว่านักศึกษามหาลัยที่นี่เขาไม่ได้ใส่ ไม่มียูนิฟอร์ม ก็เลยคิดถึงก็เลยใส่ไปเรียนดีกว่าวันนี้ เจ้าของร้านคือเซ็กซี่ คงเจ ไหนเจอหางคง มาแล้วค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากดูสิ ร้านพี่จิ๊บนะคะ อยู่ใกล้ๆแถวแถวกงกวนนะคะ ชื่อร้านก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวใบแซ่บๆนะคะ มีกากหมูน่ากินมากกากหมูพวกเธอเหมือนที่เมืองไทยเป๊ะเลย ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ฉันสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูนะจ๊ะเป็นเส้นบะหมี่ไข่ วันนี้พี่เฉียนไปรับมาจากโรงเรียนนะคะ รับกลับบ้านนะคะ หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วจ้า กลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้เลิกเรียนแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ที่เบียร์ใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนหนึ่งวัน ทุกคนก็รู้สึกแบบว่าตกใจนะคะ บางคนก็รู้สึกแบบ เอ๊ะ นี่ชุดอะไร บางคนก็ถามว่า เอ๊ะ ที่เมืองไทยใส่แบบนี้หรอ ทำไมที่ไต้หวันไม่มีอะไร
我们回家休息看电影。
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย